นะคะ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ กราบคารวะคุณงามความดีของพ่อครูสมณะพระอริยเจ้า และท่านที่บำเพ็ญคุณงามความดีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน กราบคารวะคุณงามความดีท่านอาจารย์หมอเขียว ดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจนที่เคารพยิ่งค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการรับส่งการบ้านของนักศึกษาสถาบันวิชชารามทุกหลักสูตรนะคะ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เป็นวันที่สี่ของค่ายออนไซต์ที่สวนป่านาบุญเก้านะคะ ส่วนพี่น้องที่อยู่ทางบ้านก็มาส่งการบ้านกันนะคะ ขณะนี้ในพื้นที่สวนป่านาบุญเก้าพี่น้องกำลังเข้ากลุ่ม ให้คำแนะนำ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับกลุ่มของผู้เข้าค่ายอยู่นะคะ พี่น้องทางบ้านวันนี้ที่จะมาส่ง การบ้านกันนำเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังนะคะ น้องเอใจพอแล้วค่ะ เชิญเอค่ะ
กับคารวะท่านอาจารย์ค่ะ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ กับคารวะคุรุค่ะ เรียนสับสนไปนิดนึง ค่ะ เอ่อการบ้านที่จะมาส่งวันนี้ค่ะเป็นสิ่งที่ได้รับมาจากการไปเข้าค่ายที่วัดสนค่ะ <laughs> เนื่องจากอยู่ในวัดสนเนี่ยมันจะมีกิจกรรมทำเยอะแยะมากมายไม่ค่อยได้มีเวลาสักเท่าไหร่ค่ะ เวลาทำเข้าค่ายที่ที่ค่ายแต่ละค่ายนะคะกิจกรรมที่เอมักจะถ้าสามารถหาเวลาทำได้เนี่ยก็คือจะไปเข้ากลุ่มค่ะ เอมักจะไปเข้ากลุ่มเพราะว่าเข้ากลุ่มเนี่ยมันจะทำให้เราได้เรียนรู้จากผู้เข้าค่ายแล้วก็ได้เรียนรู้ เรื่องใหม่ๆสิ่งใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆของผู้เข้าค่ายที่หลากหลายค่ะ มีการเข้าค่ายครั้งนี้อะค่ะที่เอจับกิเลสได้เร็วขึ้นตึงหนึ่ง <laughs> ขอยอมรับว่าตึงหนึ่งค่ะ เหตุการณ์มันเกิดจากที่ว่า จริงๆเหตุการณ์นี้เอว่าผู้เข้ากลุ่มหลายๆคนคงจะเจอคล้ายๆกันนั่นแหละค่ะก็คือผู้เข้าค่ายมีความเป็นพรหมสามหน้าค่ะหลังจากเรียนรู้จากค่ายแล้วจะมีความไฟแรงสูงอยากจะกลับไปบอกคนที่บ้านอยากให้คนที่บ้านเขาแบบว่าทำแบบนี้อย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมคะก็มีผู้เข้าค่ายอะค่ะบอกว่าเนี่ยอยากจะเอากลับบ้านไปบอกให้ลูกชายอะปฏิบัติตามอะไรเงี้ยตอนนั้นเราก็นึกขึ้นมาเลยนะเฮ้ยนี่มันพรหมสามหน้าชัดๆเลยอะไรเงี้ย พี่น้องที่เป็นจิตอาสาด้วยกันเขาก็อธิบายพรหมสามหน้าใช่ไหมท่านก็ยังท่านยังไม่เข้าใจค่ะว่าเราพยายามจะห้ามท่านน่ะคือเราก็ไม่ได้พูดออกไปตรงๆว่าจะห้ามนะท่านก็พยายามอธิบายพรหมสาม พี่จิตอาสาข้างๆเองก็พยายามอธิบายพรหมสามหน้าก็ไล่มาตั้งแต่มุทิตาก็ไล่กันใหญ่กรุณาเมตตาไล่กันใหญ่เลยนะเพื่อที่จะบอกท่านว่ายังไม่มีอุเบกขาท่านก็ยัง ยังไม่หยุดอะค่ะเอก็บอกเนี่ยทุกข์ไหมทุกข์ไหมท่านก็นี่ไม่ทุกข์เนี่ยหวังดีท่านก็บอกแบบนี้ใช่ไหมเอก็คิดขึ้นมาแวบหนึ่งนะแวบหนึ่งที่เอคิดขึ้นมานะ คือเอก็พูดออกไปเหมือนกันนะคือพยายามพูดให้ท่านเข้าใจอ่ะแล้วเอก็หยุดพูดไปแล้วเอคิดว่าเอก็คิดขึ้นมานะตกลงใครอยากวะเนี่ย <laughs> ท่านน่ะอยากไปบอกลูกชายท่านใช่ไหมแต่เอก็อยากเอก็อยากให้ท่านน่ะเข้าใจพี่ข้างๆก็อยากให้ท่านเข้าใจพี่จิตอาสาคนอื่นก็อยากให้ท่านเข้าใจเอคิดในใจโอ้ เห็นแต่ความอยากเพื่อนนะไม่เห็นความอยากตัวเองเอาซะเลยแต่ว่าก็ก็หยุดนะคะแบบว่าพอพูดไปได้แป๊บนึงอะไรเงี้ยเราก็หยุดนะแล้วเอก็นั่งยิ้มยิ้มเออดูนะ ที่ของเพื่อนเห็นเร็วที่ของตัวเองอะเห็นช้าพูดไปอีกตั้งหลายคำแน่อะไรเงี้ยมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเออการเข้ากลุ่มนี่แหละ ใครๆหลายๆคนอาจจะไม่อยากเข้ากลุ่มเพราะไม่กล้าพูดหรืออะไรอย่างนี้นะแต่เอว่าเข้ากลุ่มนี่แหละของจริง เพราะว่าจะเจอกับคนที่เราไม่รู้จักเลยเจอกับผู้เข้าค่ายที่ไม่ได้ฟังธรรมบ่อยๆเหมือนเราเจอกับผู้เข้าค่ายที่ฟังธรรมมากกว่าเราเก่งกว่าเราอีกอะไรเงี้ยเอก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าครั้งหน้าเรื่องของเออาจจะเป็นตัวอย่างหรือบทเรียนนะคะถ้าครั้งหน้าพี่น้องเข้ากลุ่มอะลองดูก่อนว่าใครอยากกันแน่ผู้เข้าค่ายอยากหรือเราอยากค่ะก็มีการบ้านมาส่งเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
อนุโมทนาค่ะเอ ใช่จริงๆด้วยนะคะเวลาเวลามัน อยู่ในสถานการณ์นั้นอย่าง บอกว่า ใครเขาเป็นอะไรเนี่ยส่วนใหญ่พอมาคิดอีกทีหนึ่งเออมันเป็นสภาวะนั้นนี่นะ เหมือนกับ ที่อาจารย์ใช้กับบอกว่าคนว่ายากอ่ะ คนว่ายากว่าเขาว่ายาก ใครกันแน่ที่ว่ายากเรานี่แหละว่ายากไม่หยุดอยากที่จะได้ <laughs> ไม่ได้หยุดอยากที่จะให้เขาว่าอ่า อะไรนะ ใจเราก็คืออยากให้เขาหยุดอยากเป็นคนว่ายากใช่ไหม
ใช่
เราอะไม่หยุดอยากนี่เรานี่แหละว่ายากอยู่ตรงนี้
ยากกว่าอีกแหละเพราะว่าเห็นเห็นแล้วเออ
<laughs> ยากกว่าอีกเป็นเรื่องของเขา เรื่องของเขายังไปเอออยาก เรื่องของเขาเนี่ยหยุดอยากนี่แหละ เรานี่แหละอยากอยากอยู่อะไรแบบนี้เออพอมาคิดแบบนี้มันก็ มุมมุมมุมแบบนี้น่ะเป็นมุมที่ พอหลายคนได้ฟังได้ฟังโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับท่านนั้นๆน่ะค่ะ ท่านจะเก็ตง่ายนะ ท่านจะบอกว่าโอ้ใช่เออไม่เคยคิดมุมนี้เลยอะไรแบบเนี้ย มันเป็นมุมที่ใกล้ๆแต่ว่ามองไม่เห็นแต่พอมีคนมาสะกิดหน่อยมาชี้แนะหน่อยมันจะเห็น เห็นแล้วก็เห็นตามน่ะจะเห็นตามแล้วค่อนข้างชัดยิ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเองสภาวะยิ่งชัดนะคะ เรื่องโลกพรหมสามหน้านะพรหมสามหน้า เอ่อ พรหมหน้าที่หนึ่งหน้าที่สอง หน้าที่หนึ่งหน้าที่หนึ่งอ่า
เมตตา
เมตตาน่ะมันมันเกิดขึ้นกับคนดี แทบจะทุกคนนะคะมันจะไปติดดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเมตตานี้ถ้าเมตตาแบบไม่ถูกก็จะเป็นสภาพของติดดีที่ปรารถนาให้คนอื่นได้ดี ทีนี้ตรงกรุณาเนี่ยลงมือทำเนี่ยค่ะลงมือทำในบททบทวนธรรมอาจารย์หมอเขียวถึงเริ่มต้นที่ว่า ล้างความยึดมั่นถือมั่นแล้วลงมือทำให้ดีที่สุด อาจารย์ให้สเต็ปอุเบกขาตั้งแต่แรกเลยนะคะให้ล้างความยึดมั่นถือมั่นก่อนแล้วถึงลงมือทำให้ดีที่สุด เพราะว่าตัวอุเบกขาต้องมาคู่กับเมตตามันต้องคู่กับเมตตาเพราะฉะนั้นเมตตาเมตตาเนี่ยคู่กับอุเบกขานี่เตรียมไว้เลยต่อไปข้างหน้าก็คือเมตตาก็ยังอยู่ใช่ไหมตอนกรุณานี่คือเมตตาก็ยังอยู่นะคะจิตเมตตาเต็มเปี่ยมเลยลงมือทำด้วยอุเบกขาก็ต้องยังอยู่ แล้วทีนี้มุทิตานี่ค่ะมุทิตาคือ อ่ายินดี ยินดีเมื่อได้ทำให้ดีที่สุดแล้ว นี่เป็นคำที่แก้มาจากคำว่ายินดีเมื่อเขาได้ดี ถ้าเป็นที่เราเรียนมาตอน ตอนเราเรียนอ่าพรหมวิหารสี่ท่องมาเนาะมันไม่ได้สภาวะหรอกแต่ว่าท่องมาก็บอกยินดีเมื่อเขาได้ดีแต่ว่าพอมาเพิ่มเติมว่ายินดีเมื่อได้ทำให้ดีที่สุดแล้วเนี่ย สภาพมันจะเป็น ยินดีเมื่อเขาได้ดีนี้ยังคงอยู่นะคะเขาได้ดีก็ยินดีเนี่ยมันไม่ต้องไม่ต้องบอกอะไรหรอกถ้าเริ่มเมตตามาแล้วเนี่ยพอได้ดีมันยินดีอยู่แล้วใช่ไหมคะตรงนั้นน่ะมันเป็นสภาวะที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติอยู่แล้วแต่ว่าที่เพิ่มเติมคือคำว่ายินดีเมื่อได้ทำให้ดีที่สุดแล้วคือแม้จะ อ่าเขาจะไม่ได้ดีก็ยังยินดีได้เพราะเราได้ทำให้ดีที่สุดแล้วสภาพนี้มันจึงเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ได้ทำลงมือทำมันก็ยินดีที่ได้ทำเต็มที่แล้วมันจะไม่มีช่องให้ มีทุกข์ เพราะว่าถ้าบอกว่ายินดีเมื่อเขาได้ดีปุ๊บช่องทุกข์ก็คือถ้าเขาไม่ได้ดีมันจะเหลือช่องให้ยินร้าย
อืม
<laughs> มันก็จะทุกข์ได้แบบนี้เนี่ยพอมาอืมเรื่องของพรหมสามหน้าหน้าที่สามเนี่ยหน้าที่สามสอบตกกันเยอะที่สุด
อืม
ตรงที่ยินดีเมื่อเขาได้ดีแต่เขาไม่ได้ดีเนี่ยมันโกรธด้วย มันอยากจะบีบคอเขามาเอาดีนี้ด้วยนะคะ มันก็เลยไม่ผ่านไปพรหมหน้าที่สี่ไม่เกิดแน่นอนเพราะว่าจริงๆพรหมหน้าที่สี่นี้มันอยู่มันต้องอยู่เริ่มต้นมาตั้งแต่แรกแล้ว คำว่าเมตตากับอุเบกขาจึงเป็นเรื่องที่เราจะต้องรู้ว่าคู่กันนะปรารถนาดีต้องไม่ยึดมั่นถือมั่นไว้ก่อนเลยก็คืออุเบกขาถึงบอกว่าเมตตากับอุเบกขาเนี่ยเป็น สุดท้ายเนี่ย พุทธะ จะอยู่จะมีจิตเมตตาแล้วก็อุเบกขานี่แหละ ความเพียรที่จะทำนะลงมือทำนะทำทำอยู่แล้ว แล้วก็ทำแบบที่ไม่ติดไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ อ่า เมื่อก่อนตอนตอนที่เปิดค่ายใหม่ๆ ปีแรกๆนี่อาจารย์จะต้องมี เนื้อหาวิชาโรคโรคพรมสามหน้าสอนก่อนที่จะออกจากค่าย เพราะว่าอย่าเอาโรคพรมสามหน้าไปอาละวาดที่บ้านนะ เนี่ยจะต้องสอนก่อนเลยใครกลับไปก่อนนี่ส่วนใหญ่พลาดเลย พลาดตรงที่แล้วอาจารย์ก็จะพูดติดตลกว่าอย่าบอกนะว่าถ้าโรคพรมสามหน้าไปอาละวาดที่บ้านนี่อย่าบอกนะว่าเป็นลูกศิษย์หมอเขียวไม่รับไม่รับอาจารย์ก็จะพูดแบบนี้นะคะ <laughs> ไม่รับเป็นลูกศิษย์ เพราะใครมาก็ไฟแรงกลับไปนะ กลับไปแล้วก็ ทำให้ ทุกข์ใจกลับมาเพราะว่าทางบ้านไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยไปได้อะไรมา อ่ามาบังคับให้คนในบ้านกินให้คนในบ้านใช้นะคะ และเหตุการณ์นี้มันจะอยู่ทุกค่าย กับคนที่มาเจอใหม่ๆเพราะว่าเจอสิ่งดีแล้วเจอขุมทรัพย์แล้วมันอยากบอกเลยมันก็จะเป็นเรื่องที่ต้องบอกในทุกค่ายทุกค่ายไปตอนนี้อาจารย์ไม่ไม่ได้กล่าวเป็นคำว่าโรคพรมสามหน้าแล้วไม่ไม่เหมือนเมื่อก่อนอาจารย์ได้พูดวันวันตอบคำถามก่อนกลับบ้านนี่ค่ะอาจารย์จะเอาหัวข้อนี้มาพูด แต่ตอนนี้ก็อาศัยช่วงของการทบทวนธรรมที่ จะเอาบททบทวนธรรม ข้อที่สามสิบสองนะมาชี้แจงให้พี่น้องได้เห็นโรคพรมสามหน้านะคะคือหลักการทำดีอย่างมีสุขหกข้อข้อสามสิบสองนั่นแหละตรงนั้นน่ะคือพรหมวิหารสี่นะคะ แต่ว่ามันจะมีข้อที่หนึ่งก่อนรู้ว่าอะไรดีที่สุด คำว่ารู้ว่าอะไรดีที่สุดนี่คือรู้ว่าดีที่สุดคือเราไม่ทุกข์ มันต้องมีสัมมาทิฏฐิตรงนี้เนี่ยเป็นสัมมาทิฏฐิข้อที่หนึ่งเลย อ่าเป็นข้อแรกเลยก็คือ มีสัมมาทิฏฐิว่าเราต้องไม่ทุกข์นะ ก่อนที่จะไปเมตตา <laughs> มันจะได้มายังไงก็กลับมาดูข้อที่หนึ่งก่อน เมตตาปรารถนาให้เกิดสิ่งที่ดีที่สุด ใจเราต้องไม่ทุกข์นะ ลงมือทำให้ดีที่สุดใจเราต้องไม่ทุกข์นะอย่างเงี้ย อ่าเมื่อมันเกิดขึ้นอ่า เมื่อได้ทำดีที่สุดแล้วก็ยินดีได้แล้วนี่ใจเราก็ไม่ทุกข์ใช่ไหมคะมันก็ไปถึงไม่ติดไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ดีที่สุด อ่านั่นแหละคือสิ่งที่ดีที่สุดข้อที่หก ข้อที่หกในหลักการทำดีอย่างมีสุขหกข้อนี้ ก็จะได้ขยายถ้ามีโอกาสในช่วงบททบทวนธรรมก็จะขยายข้อนี้เป็นเป็นยันไว้กันสำหรับคนที่จะเป็นโรคพรมสามหน้านะคะ แต่บางทีก็พูดไม่ทันเนาะ พูดไม่ทันแล้วก็พอเนี่ยก็บางท่านกลับบ้านก่อนหรือ อ่าฟังฟังยังไม่เข้าใจอะไรแบบนี้ โดยเฉพาะพี่น้องชาวชาวใต้นี่ท่านจริง ตั้งใจเรียนมาก
จริงจังมาก
ตั้งใจเรียนมากมีปฏิกิริยาโต้ตอบจากการที่ได้ฟังเรื่องราวเนี่ยมากนะคะ มีเรียกว่ามี อ่า การตอบสนองกับการฟังข้อมูลแล้วก็คิดถึงคนอื่นคิดถึงคนอื่นเนี่ยเพราะฉะนั้นเอจึงได้ไปเจอในกลุ่มนะคะ แล้วก็ดีก็ดีได้ได้เห็นน้ำใจของพี่น้องแหละ และได้เห็นกิเลสเราด้วย <laughs> รู้รู้ให้ทัน ตรงนี้อาจจะต้องได้แบ่งปันไปไว้ไว้ใช้กับ ทีมทำกลุ่มเนาะ ทีมทำกลุ่มก็จะไปเจอแบบนี้อยู่บางทีอยากให้ท่านเข้าใจเข้าใจที่เราสื่อสารน่ะ พูดอ่ะโอ้ยอย่างนี้ไม่น่าจะเข้าใจนี่ก็พากันแบบว่า มุ่งตรงไปบางทีถูกลุมเลยนะบางคนน่ะ ดูท่าเหมือนท่านไม่เข้าใจพวกเราอยากให้เกิดดีไงอยากให้ท่านเข้าใจนี่ลุมไปช่วยเลย
เออใช่ค่ะบางทีมัน คือคืออย่างวันนั้นในเหตุการณ์อ่ะพอพอพอท่านยังยึดฮัดอยู่เพราะว่าอยากอยากจะ อยากจะหาวิธีใช่ไหมอยากจะหาวิธีไปบอกคือคนทั้งกลุ่มอ่ะเขาก็นั่งยิ้มยิ้มกันแล้วคือคือคนทั้งกลุ่มก็เห็นอาการท่านแหละเหมือนเหมือนเหมือนเราเองเราก็เห็นว่าท่านเนี่ยกำลังอึดอัด แล้วพอเราแหย่ลงไปว่าเฮ้ยนี่ลำบากใจไหม เนี่ยยังไม่ได้บอกเลยนะก็ก็ลำบากใจแล้วนะทุกข์ใจแล้วนะท่านก็บอกว่าท่านไม่ทุกข์ไม่ลำบากใจแต่คนทั้งกลุ่มอ่ะคือมันเห็นไง คือเอ๊ะก็หันไปดูคนในกลุ่มก็เห็นแล้วแหละว่าคนในกลุ่มเขายิ้มคือคือเราก็รู้แล้วแหละว่า จริงๆท่านก็ท่านดีนะเพราะท่านเป็นตัวอย่างให้คนทั้งกลุ่มได้เรียนรู้คำว่าโลกพรมสามหน้าด้วยเหมือนกันคือท่านก็ได้กุศลจากอาการของท่านเนี่ย ซึ่งตอนหลังอ่ะก็ท่านก็น่าจะเข้าใจมากขึ้นค่ะคืออาจจะไม่ได้เข้าใจทั้งหมดแหละแต่ก็คงเข้าใจแหละว่า มันคงเป็นไปได้ยากแต่ว่ามันมีมันมีสภาพบางครั้งที่ว่าเวลาเข้ากลุ่มอะค่ะมันเกิดแรงสนิทานค่ะคือบางครั้งช่วงแรกๆเนี่ยเอก็ไม่ได้ประมาณคือเราก็พยายามมากเลยอะพยายามจะเอาดีจากท่านในการอยากให้ท่านเข้าใจให้ได้ส่งผลทำให้คนในกลุ่มผู้เข้าค่ายอะก็พยายามพูดเพื่อจะไปกดดันท่านให้ท่านเข้าใจคือคือบางทีเราเองก็เป็นเหตุเหตุทำให้เบียดเบียนท่านเหมือนกันคือคือเอก็รู้สึกนะว่ามัน มันซับซ้อนและละเอียดอ่อนมากคือถ้าเราหยุดอะ ผู้เข้าค่ายส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่ว่ากล้ามากๆอะก็ไม่ค่อยมีใครพูดหรอกค่ะเขาก็จะเงียบๆกันไปเขาก็จะไปคิดของเขาแต่ว่าเขาจะไม่พูดออกมาแต่ว่า
อืม
ถ้าเรายังดึงดันเนี่ย พูดอีกไปเรื่อยๆอ่ะผู้เข้าค่ายในกลุ่มนี่แหละจะเป็นแรงกดดันหนักทำให้ท่านน่ะเข้าใจก็เข้าใจเลยนะไม่เข้าใจท่านก็เคืองได้เหมือนกัน
อืม <laughs>
เป็นตัวอย่างที่ดีค่ะของตัวเองด้วย
ค่ะ ค่ะเป็นเป็นตัวอย่างให้พวกเรานะคะ เป็นกรณีศึกษาเป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะ ได้มาแบ่งปันกันค่ะ อนุโมทนาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวตอนเย็นมีโอกาสจะคุยให้ทีมสวนเก้าฟัง เพราะว่าเข้ากลุ่มกันเยอะค่ะ หมายถึงจิตอาสาไปเข้าอยู่ในกลุ่มเยอะ